สวัสดีครับ เราก็ยังอยู่กับเกม Oxygen กันอีกเช่นเคยนะครับผม มาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยครับผม ทีนี้ผมก็อยากให้มันเคลียร์ของ ในส่วนนี้ ในส่วนของห้องนี้ก็ต้นนี้ก็เติบโตค่อนข้างดีนะเนี่ย ในอนาคตเราจะได้เลี้ยงเจ้าไดโนเสาร์นี้ได้ รอบที่แล้วตอนที่ผม <laughs> เล่นในไลฟ์นะครับผมทำไอ้เจ้าตัวล้ำนี่สูญพันธุ์นะครับผม <laughs> ผมก็ไม่ได้อยากให้มันสูญพันธุ์หรอกแต่ผมลืมทำที่ฟักไข่ครับ ผมว่าเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งหรอกนะ แต่ผมชอบในเกมแนวเกมของมันนะครับผมที่แบบ เป็นการสร้างฐานอย่างเงี้ย โอเคตัวนี้ก็วิจัย ส่วนเอมม่านะครับ ตอนนี้คือผมเอา skill ขุดหินนะครับ ให้เขามาขุดหินด้านล่าง ตอนนี้เขาก็น่าจะขุดหินตรงนี้ได้แล้ว งั้นเดี๋ยวตรงส่วนของการเก็บของผมยกเลิกการเก็บของ โอเค แล้วก็ให้เขามาขุด เดี๋ยววางแปลนใหม่ก่อนเมื่อกี้ผมทุบทิ้งไป นี่ แล้วก็เร่งงานเป็นระดับ7ตัวตรงนี้ผมจะเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะ โอเค ในส่วนนี้ผมก็ ตรงนี้ผมคิดว่า ทำเป็นพื้นนี้ไปเลยนะครับผม พื้นกันความร้อนตรงนี้ไปเลย เร่งงานระดับ7ตรงนี้ ทำด้านล่างให้เสร็จเราจะได้ไปใช้ห้องส้วม ตรงนี้840วัตต์นะครับผม ทีนี้ก็จะมีปัญหาเรื่อง ของไฟและเดี๋ยวผมจะ สร้างตัวปั่นไฟเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผม คิดว่าตรงนี้อาจจะต้อง แยก เป็นแบบนี้ไว้ก่อน แล้วเราก็ เอาไฟฟ้าจากตรงนี้ มา ฝั่งนี้เราก็ เชื่อมไฟฟ้ากับอันนี้ก่อน พิมพ์เขียวทำงาน คนนี้เป็นช่างก่อสร้างนี่ไงผมอยากได้การดูแลฐานนี่ไงคนนี้มี skill ดูแลฐานแล้วก็มี skill ติดตัวที่เป็นปศุสัตว์ เกิดมาพร้อม skill ระดับ2ด้วยโอ้โหค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า ลักษณะติดตัวด้านลบก็จะมีการแพ้เกสรเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ การครัวเนี่ยลดลง เรามีคนทำครัวอยู่แล้วผมคิดว่า คนนี้น่าจะโอเคนะ ผมเลือก อามารีมาเลยแล้วกัน แล้วก็เขาย้ายเขาไปที่ตาราง โอเคตารางส่วนนี้ แล้วตอนนี้คือเขาไม่มีเตียงนะครับผม เดี๋ยวเราสร้างเตียง ฉุกเฉินให้เขาไว้ตรงนี้ก่อน ปรับระดับงานเขาเป็นดูแลฐาน แล้วก็การจัดเก็บนะครับส่วนของนี้ก็เป็นการส่งของ ไม่ เอาแบบนี้ดีกว่าโอเค ให้เขาส่งของแล้วก็จัดเก็บไปด้วยเลย ประมาณนี้ ตวัดเกินมาสักนิดหน่อยผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหา เครื่องปั๊มนี้ก็คงไม่ค่อยได้ปั๊มเท่าไหร่นะครับถ้า เราเปลี่ยนไปใช้ชักโครกแล้วตอนนี้คือเราก็ เดี๋ยวเราจะถอนอ่างล้างมือ ตรงนี้ก็ทำไว้อย่างนี้ก่อน ในส่วนของ skill ตรงนี้ก็คนนี้ก็ เป็นด้านศิลปะไปเลย ส่วนอมารีก็เสริมความแข็งแกร่ง เป็นหลักนะครับผม การเลี้ยงสัตว์เป็นงานรองสำหรับอมารี โอเค ทีนี้ผมก็อยากจะเคลียร์ของในส่วนของในนี้ด้วย ติดตะเล็กโอเค เขาก็จะเอามาใส่เครื่องนี้แล้วเครื่องนี้ก็จะพ่นของเดี๋ยวค่อยให้เขามาเก็บอีกทีหนึ่ง เพราะเดี๋ยวผมจะเจาะน้ำลงมานะครับผมก็เลยอยากเร่งเคลียร์ของให้หมดก่อน ผมอยากใช้เครื่องปั๊มน้ำแล้ว โอเค960 วัตต์ ยังไม่เกิน แต่ทางที่ดีผมว่าสร้างอันนี้ไว้เพิ่มอีกนิดนึง เครื่องปั่นไฟ ช่วยกันปั่นไฟ ปั่นไฟผมจะไม่ต่ำถึง50นะครับผมจะเอาเป็น 70% ถ้า 70% แล้วให้รีบมาปัดเลย โอเค ทีนี้ก็สร้างลงมาตรงนี้ ผมอาจจะต้อง มาสร้างในส่วนของกำแพงตรงนี้ไว้ก่อน เวลาน้ำลงมามันจะได้ไหลลงมาฝั่งนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวน้ำส่วนที่เหลือค่อยๆเอาไปเช็ด ให้ดูไปเช็ด นี่ ในห้องนี้เก็บของออกหมดแล้วนะ งั้นผมก็จะเจาะลงมาเลย เอ๊ะ กดผิดครับผม นี่เจาะลงมาอย่างนี้ ปึ๊บ โอเค น้ำไหลลงมาแล้ว โอเค น้ำก็จะหยุดใช้งานก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้ท่อยังไม่ได้ต่อนะครับ ก็คือมันเป็นน้ำใสนะครับ แต่ว่าท่อน้ำใสคือยังไม่ได้ต่อ มันก็เลย ไม่มีการทำงานเกิดขึ้น แล้วคราวนี้ผมก็จะมาขุดน้ำฝั่งนี้ลงมาด้วย แล้วเดี๋ยวเอาคนไปเช็ดน้ำตรงนี้ทีหลัง รอ ทำด้านบนให้เสร็จก่อน แล้วเราก็จะขุดตรงมาอย่างนี้เลยนะครับ ตรงมาเลย ในส่วนการวิจัย ที่นี่ผมยังไม่เห็นน้ำเค็มเลยนะครับผมตอนนี้ อ๋อ นี่มีอยู่ตรงนี้นิดนึง มีออกซิเจนเน่าตรงนี้ โอเค เจาะน้ำตรงนี้มาด้วย เอาให้เต็มอ่าง เผลอๆนะครับ น้ำอาจจะล้นด้วย <laughs> โอเค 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 นิโคล่าการเกษตร เต็มเปี่ยม ถ้าน้ำล้นห้องผมอาจจะเปลี่ยนมา กั้นตรงนี้นะครับผมกั้นตรงนี้เพิ่ม อ่างเก็บน้ำตรงนี้จะได้เก็บน้ำได้เยอะๆหน่อย เพราะว่าผมสร้างอ่างเก็บน้ำไว้ในฐานก็เป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มันกินพื้นที่ คิดอย่างนั้นนะว่ามันกินพื้นที่ เอาเสื้อแฟชั่น ให้น้องรูปใส่ก่อน ตอนนี้น้ำน่าจะเต็มแล้วเดี๋ยวไอ้ด้านบนเดี๋ยวค่อยขุดทีหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวขุด ทำเป็นแบบปั๊มมาเติมตรงนี้เอา เพราะว่า ถ้าเราขุดไปอีกอ่ะสองตรงนี้มันคือน้ำมันเยอะค่อนข้างเยอะ ตรงนี้อาจจะล้นได้ ตรงนี้ก็จะเป็นผมขอทำเป็นท่อน้ำกันความร้อน น้ำใส จะให้ออกฝั่งซ้ายอันนึงแล้วก็ออกฝั่งขวา นะครับอันนี้เป็นท่อกลางนะครับผม เป็นท่อกลางอ่ะอันนี้ผมต่อเผื่อไว้ เป็นท่อกลางว่าจะดูดน้ำมาน้ำใสออกมาใช้งาน แบ่งส่วน และที่แน่ๆคือเส้นนี้ก็คือต้องลงมาตรงนี้1อัน อย่างนี้ แล้วก็ลงมาตรงนี้ อย่างนี้ ส่วนน้ำเน่านะครับผม ตอนนี้คือผม ขอขุดลงมาเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะขุดตรงนี้ลงมาเพิ่ม ให้น้ำเน่ามาอยู่โซนออกข้างนอกหน่อยนะเพราะว่าผมไม่อยาก ให้น้ำเน่าอยู่ในของฐานส่วนของฐาน เดี๋ยวให้ ไปเช็ดน้ำด้านบนนะครับผมไปเช็ดน้ำด้านบน โอเค เช็ดออกเช็ดออก โอเค ก็มาเช็ดในส่วนของตรงนี้ ตรงนั้นไปเช็ดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร สองคนนี้มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> โอเค ในส่วนของห้องฝั่งนี้ผมก็จะทำเป็นประตูแบบนี้นะครับผม ประตูเมนนวล ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นแบบนี้ แล้วก็เช็ดน้ำด้วย ส่วนของน้ำเน่าที่จะเอาบำบัดมาใช้เดี๋ยวผม ลองคิดคร่าวๆแล้วผมอาจจะสร้างไว้ตรงนี้นะครับผมถังเก็บน้ำเน่าไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยว ส่วนบำบัดผมจะเอาไว้ตรงแถวๆนี้ ผมขอสั่งเก็บน้ำเน่าระดับ 9 นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีออกซิเจนเน่าที่มีเชื้อโรคเข้ามาปนเปื้อน ในฐาน รีบไปเทฝั่งโน้น อันนี้ทำเป็น 70% แล้วเดี๋ยวย้ายห้องทำอาหารลงมาไว้ส่วนของด้านล่างด้านล่างนิดนึง เดี๋ยวเรามาดู การวิจัยนิดนึง เอาส่วนตกแต่งนิดนึง ตกแต่งฐาน โอ้ยมันเอาของเน่าเสียเข้ามาในนี้ได้ไงเนี่ย ผมว่าผมเลือกแล้วนะเมื่อกี้ นี่ไง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผม ทำตู้ตรงนี้ โอเคครับ part นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อใน part หน้า อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ